เอาเอาเอาผู้ใดเป็นหยังคือพากันแล่นใส่เกียร์หมาเนาะบัดที่นี่สถานีต่อไปอยุธยาวัดชัยวัฒนารามมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันบ่บ่จ้าถึกรับเชิญให้มาเป็นตัวละครบุพเพสันนิวาสพันศิวา ร้านตาสนผ้าไทยจอดรถแล้วเขาก็ย่างเขาในร้านรถขี้คร้านย่างเลือกมันฮ้อน
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งค่ะ
ตอนนี้พ่อใหญ่เขาไปเปลี่ยนชุดก่อนหมู่ต่อไปก็สิเป็นนกไส้ตื่นเต้นหลายอีพ่ออีแม่สิพากูเฮ็ดหยังวะคือสิว่าเนาะพ่อใหญ่กับมังกรน้อยก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วส่วนข่อยไปไสล่ะคือบ่มีคนถ่ายรูปให้ข่อย ตอนไปชิลมากใช้ชีวิตแบบ slow life พันสิวาพอย่างฮอดในวัดอีหลีอาการเริ่มสิเปลี่ยนแล้วเด้อผู้กำกับท่านก็จัดฉากจัดท่าทางคนน่ะเบิ่งดอกไส้ข่อยแอคไปแอคมาดูภาพกันไปก่อนนะคะ คัดเลิกกองเลิกกอง
โอ้ยโออีแป้นจะแตกแล้วฮ้อนตับสิแตกแล้วจ้าพากันแล่นหนีตะกล้องถ่ายกับบ่แล้ว
ไปหากินข้าวบัดที่นี่ ตลาดกลางอยุธยาบ่ได้มานาน อร่อยเหมือนเดิม
เก็บ แซ่บบ่แซ่บ